ทีข้างนอก
ชิวชิว
ใช่มันต้องผ่านไปที
ไม่ได้นับข้างในนี้นับข้างนอก
นับข้างนอกถ้ามันไม่จ้องตา
มีค่าป่ะขอค่า
ใช่มันต้องนับข้างนอก
ห้าเจ็ด
อยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ
เออเออ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดขอข้าวหน่อยมีไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนเรียกกลับเข้ามาข้างบนเนี่ย
ใครจะมารับ
ไม่น่ามีใครมารับหรอกพี่ตอนนี้หาที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะ
พี่พี่หาที่แอบดีกว่าหาที่แอบแล้วออก
อย่าอย่าให้เพื่อนมันหลุดเพิ่มเลยพี่ตอนเนี้ยผมคิดว่านะเราควรแอบแล้ว
ทีซีครับทีซีหน้าตู้ครับ หรือหมอก็ได้ได้ยินผมไหม
พี่ตีครับขอซื้อโทรศัพท์หน่อยครับ
พรุ่งนี้ค่อยมาเอาบัตรใช่ไหมพรุ่งนี้ค่อยมา
หมอหรือทีซีครับ
โอเค
อ๋อ
อ๋อทีซี
เกียรติวะ
หมอทีซี
ออกตู้แล้วก็ใครตัวใครตัวมันอ่ะ
ใช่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 
แล้วเจอกันพรุ่งนี้
แล้วเจอกันที่พรุ่งนี้อ่ะหาเวลามา
พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่
เอาคนน้อยกว่าเพื่อนเราทำได้ดีกว่า
พรุ่งนี้เดี๋ยวคุยกันให้เคลียร์เลยพรุ่งนี้เดี๋ยวคุยกันให้เคลียร์เลย
สามทุ่มเหมือนเดิมไม่มี late นะ ไม่ช้านะ
แต่ว่าต้องเข้ามาเอาบัตรก่อนป่ะพี่
เลยก็คิดว่ารีสามทุ่ม
ไม่เป็นไรไทยไม่เป็นไรไทยเพื่อน
เพื่อนรอพร้อมเพื่อนก็ได้มั้ง
หาเวลาเข้ามาเอาบัตรก่อนป่ะ
เอาบัตรพร้อมเพื่อนไหม
เออ
แต่แต่แต่ไม่เป็นไรไทยวันนี้แต่วันวันนี้ขอไม่ช้าอีกนะเพื่อนโอเคไหม
ไม่เออกูก็คิดว่าเขารีที่ผ่าน
ตามนั้นเพื่อนตามนั้น
บ้านกูก็งง
เออ
ไม่เหมือนกันสักรอบแต่ละวัน
พี่พี่
มึงต้องดูประกาศ
พี่หายดิพี่อีกเก้าคนที่หายไปใคร
มีออน
เก้าคนที่หายอันนี้ต้องพูดนะอันนี้ต้องพูดเพราะเพื่อนที่อยู่อ่ะเขาคุยไปแล้วไง
อันนี้อันนี้มึงต้องบอกนะเว้ยรู้ว่าใครหายมึง
อีกเก้าคนที่หายไปอ่ะพี่หาเลยพี่
แป๊บนึงนะในในตู้ในตู้มีใครบ้างนะกูขอไล่แป๊บนึง
ไอ้เจ็ดยังอยู่
ถอดหน้ากากดิ
ถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
หน้ากากหน่อยถอดหน้ากากหน่อยเอ่อในตู้นี้มีไนท์กับลุงทอมไหมไม่มีเนาะ
มีดิไหนมีดิ
ไหนนู่น
ไหนไหนไหน
ไหนมี
ไหนอยู่
น่ะแว่นขาวจั๊วอยู่น่ะ
อ่านชื่อดิ
ไอไอเฮียเจสอยู่ในตู้ไหม
ไม่ไม่ไอ้เจ็ดพิมพ์อยู่ไหนนะไดรักแชท
แบลลี่อยู่ในตู้ไหมครับ
ควาย
เรียนหรือเปล่าพี่แบรี่มีเรียนหรือเปล่าเอ้ยไอ้โล้น
ไปคุยอะไรเหี้ยขยะ
เอ้ยอย่าไปด่ามันอย่าไปให้ฆ่ามันไม่ต้องให้ฆ่า
ต้องไปให้ค่ามันสว่าง
ปล่อยมันปล่อยมันสกอร์มันยังไม่นำเราเว้ยปล่อยมัน
สกอร์ไม่น
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูกดมันต่อไอ้เหี้ยน่ะเดี๋ยวมึงรอดูนะ
ไม่ต้องห่วงไอ้สัตว์มันไปอยู่แก๊งไหนเราเอาแม่งต่อ
นารอนไลออนจุงจิอยู่ไหมในนี้นารอนไลออนจุงจิ
แล้วไม่ไหวพี่แล้ว
ไม่ไหว
ไลออนมัน
แล้วออนไปก่อนหน้านี้แล้ว
ไอ้ที่ที่มันอยู่
ไอ้เหี้ยเบิร์น
ไงไอ้เหี้ยเบิร์นไง
เออช่างมันก่อนพี่
ช่างมันก่อนช่างมันก่อนชื่อ
ปล่อยมันปล่อยมัน
สมหยอยโชคทากะสมหยอยโชคทากะอยู่แต่โชคกับทากะใช่ไหม
จุงเออก่อนหน้า
อะไรพี่
ก่อนหน้า
ไอ้ไรโชคพี่เช็คชื่อคนในตู้อยู่อะไรล่ะ
สมใหญ่ก็ติดตู้
เปล่าครับพี่ชาย
พี่สมใหญ่ก็เข้าตู้ใช่ปะ
เข้าตู้
พี่ใหญ่เข้าตู้เหมือนกัน
ใช่ชื่อชื่อมันขึ้น
ชิโรยูเป็ดแบ็คในนี้อยู่ไหม
ครับมาขายเนื้อย่างครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ใครจะอยู่ข้างนอกพี่พี่ชิโร่ไอชิโร่
เนิร์กเวทเวทอยู่เนาะ
ผมมาผมมา
อยู่นี่
เอาสบู่ครับ
ไอเนิร์กอยู่นะไอเนิร์กอะ
มีอันเดียวครับ
โทรศัพท์ด้วยครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เอาเป่าเป่าแล้ว
ไอจูโฮอยู่เปล่าจูโฮอ่ะ
เด้อ
กูบอกเลยนะไอเฮียนี่เสียงเงียบนานมากนะ
มันเออล่า
มันเออเว้ย
หนึ่งแปดครับ
เออแล้วก็หาย
เออ
ไม่ควรหายนะเอาจริงๆอะไม่ควรหาย
จริงๆมันควรจะแบบ
เช็คชื่อต่อ
เร็วต่อพี่ต่อ
มาดีสมชายอยู่ไหม
หนึ่งโทรศัพท์ขายไม่ได้พี่
มาดีสมชาย
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดครับ
พี่มาดีไม่ไม่รู้
สองอันนะพี่
จริงๆมึงควร active ตลอดเวลาเว้ย
ไม่มีครับ
เฮียต้องมันมันต้องดูข้างนอกด้วยว่ะเฮีย
มีแต่เนื้อขายพี่ไม่ใครเอาไหม
ให้ให้คนที่อยู่ข้างนอกพิมพ์จุดดิ
คือหล่อเล็กละ
บางคนมันออกแล้วพี่บางคนมันออกแล้วไอ้เนิร์ดก็ออกไปแล้ว
ที่อยู่ใน
ยังยังไม่ได้ยำพี่ยำเองพี่
แล้วนี่พี่แค่เช็คคนในตู้
เฮ้ยมึงอย่าเปิดบนตะโกนดิ
มึงเปิดปกติว่ะ
พูดอะไรงุมงำงุมงำวะ
อย่าไปต่อ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
พี่มานี่เรามายืนเรามายืนคุยกันบนเตียง
ปกติครับพี่
มายืนคุยตรง
คือลุงทอมแบลลี่
ไม่ได้เปิดปกติ
ลุงทอมแบลลี่เจตตี้พี่ไล่ชื่อจากข้างล่างก่อนนะลุงทอมแบลลี่เจตตี้ในนี้ไม่อยู่เนาะแต่ไม่รู้ว่าข้างนอกอยู่ไหม
แต่เห็นแก
อยู่ลุงทอมแกอยู่แล้วพี่ลุงทอมแกอยู่อยู่แล้ว
ลุงทอมแกพิมพ์อยู่
แบลลี่นี่ไม่รู้ว่าติดเรียนหรือว่ายังไง
มาตินอะมาตินคิดว่าอยู่กันไหม
คิดว่าน่าจะอยู่
น้องน้องอยู่นะไม่เห็นชื่ออยู่นะมาตินอ่ะเออก่อนหน้านู้นอ่ะ
น้ารอนอะน้ารอนคิดว่าอยู่กันไหมน้ารอน
ในไฟเห็นนะในไฟเห็นนะ
น้าน้าหายไม่เป็นไรหรอกพี่นะแกต้องทำงานแกต้องไปส่งลูกตอนเช้านี่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไลออนกับจุงจีนี่คือไปพักก่อนใช่ไหม
ไอ้จุงมัน
ไอไอจุงเอ๋อพี่จุงเอ๋อก่อนเราแป๊บเดียวเองไอจุงเอ๋อก่อนเรา
ไอ้จู
คนแรกเลย
คนแรกเลย
จูมันออกไปแล้วไง
โอเคแต่ออนไปพักใช่ไหมพี่จะได้ติ๊กไว้ก่อน
เออน่าจะ
ใช่ครับออนไปพัก
นี้มันบ่นปวดหัวกับกู
ชิโร่อะชิโร่อยู่เป็ดอะ
เออคนแรก
ชิโร่
น่าจะอยู่พี่
ชิโร่อยู่พี่พี่ชิโร่อยู่ อยู่ข้างนอกนี่แหละ
พี่ยูเป็ดอ่ะ
อยู่เป็นก็น่าจะอยู่ข้างนอกเหมือนกันนะผมได้ยินแกได้ยินเสียงแกอยู่นะก่อนที่เราจะไฟกันเลเวลล่าง
โอเคแล้วแบ็กกับสกอตอ่ะ
ไอ้แบ็คก็ได้ยินพี่แบ็คแบ็คด่าเหมือนกัน
สกอตอยู่นะอยู่สกอตอยู่
ไอจูโฮนี่เว้นไว้ก่อนเลยเนาะ
พี่จูโฮถ้าพูดตรงๆไม่เห็น
เออในไฟไม่ได้ยินเสียงมันนะ
อาดีสมชาย
อยู่นะ
อยู่อยู่ตายด้วยกัน
พี่สมไม่เห็นนะไม่รู้ว่า
ตายด้วยกันไปเตเวล่าง
สมมาพี่สมเห็นไหมขอชัวร์
ใครเห็นพี่สมบ้าง
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ชื่อขึ้นไหมล่ะ
ไม่ขึ้นด้วย
บางซุปไม่ว่าง
เฮ้ยก่อนหน้านั้นเหมือนชื่อแกโดนจับนะทะเลาะวิวาท
โอเค
ใช่ใช่ใช่
อาตีอาตีอยู่อยู่แล้ว
อยู่อยู่แล้ว
อยู่พี่พี่ตีอยู่อยู่แล้ว
ผมมองว่าคนที่ไม่อยู่อ่ะไม่ควรหาย
อ่าพี่หานกับไอ้บ๊อบอ่ะคิดว่าอยู่ไหม
อยู่พี่บ๊อบอยู่พี่บ๊อบอยู่แต่พี่หานพี่หานนี่น่าจะอยู่นะผมได้ยินเสียงพี่หานแทบตลอดเลยนะเวลา
ในนั้นด้วย ตอนสลบอยู่
พี่หานอยู่ผมว่าพี่หานอยู่
ทำไมมันก็อยู่กันเยอะนะ
โชคดีเด้อน่ะ
พี่ผมไปแล้วออกตัวละหนึ่งนาที
มันมันอยู่กันเยอะแต่ว่ามันตอน fight บางคนมันไม่ได้มา fight ด้วยอะถ้าผมพูดตรงๆอ่ะบางคนมันยังพูดอยู่บนรถอยู่เลยตอน
ไม่ไม่ไม่ฟังกูฟังกูกูเห็นเงียบมาฟังกูเห็นคนที่มีเวลาคุกอ่ะเด้งคุกเพื่อน
เออ
ไม่ต้องโทษใคร
เดี๋ยวมีมีกูมีกูกับไอ้จุกอ่ะแล้วก็พี่ผัก
กู
อืมอืมอืมนั่นแหละ
แต่แต่กูอ่ะเวลาเวลาเสร็จ
กูกลับมาไฟอีกรอบนะ
ปั๊บกูไปเติมทันนะกูไปเติมทัน
เห็นพักอยู่
มันมีมันมีคนที่
กูไปเติมกูไปเติม
แล้ว แล้ว
ตัวกือแล้วด้วยไอ้สัตว์
เออ
ใช่ใช่กูไปเติมทันนะ
คือมันเฮี้ยตรงที่ว่าคือมันเฮี้ยตรงที่ว่ากูอ่ะกูจะรอเวลาคุกเพื่อนเว้ย
แล้วด้วย
แต่
แต่แม่งแม่งอะเสือกเห็นเว้ย
กูกำลัง
เห็นพวกเราอยู่หลังเร็วไอ้เหี้ย
มันดิ่งมาเลย
เออมันดิ่งมาเลยมันตรงมาเลย
ดิ่งมาเลย
กูแบบว่ากูกำลัง
ว่าเหี้ยปะ
ไม่เข้าใจเนี่ย
รู้ดีจัดอะ
มันดิ่งมันดิ่งมันดิ่ง
ก็คิดดู
อันนี้ อันนี้กูเห็นเหตุการณ์
กูจอกกูจอกนะกูจอกตู้นะ
กูบินกูบินอยู่เนี่ย กูเห็นมันจอดแบบรอแบบเพื่อนพร้อมมันมันถึงจะเข้ามา มันต้องรู้ชัวร์ว่าอยู่ข้างใน คือถ้าไม่ชัวร์มึงต้องแหลมเข้าไปดูสักคันอะไรอย่างเงี้ย
มันเปลี่ยนจากหน้าบ้านเรามาเลเวลล่างเลยไม่ไปที่อื่นอะ
ส่งลูกน้องมาไงพี่ไปเช็คหลัง
เดี๋ยวคนดูจอดำไปก่อนเด้อ
ไม่เป็นไรเฮียพลังมันกินผักบุ้งเยอะแค่นั้นมันกินผักบุ้งเยอะแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรยังไงเราชนะแม่งอยู่แล้วเว้ยพวกที่นี่มัน
ไอ้เฮียห่างครึ่งหนึ่งไอ้สัตว์ห่างเท่าหนึ่งสก
ฟังเสียง
ไม่เป็นไรเว้ยมันอาจจะได้แค่นี้เว้ยมันแค่ได้ยินเสียงระเบิดเว้ย
แต่ไอ้ไฟเวลาไฟอะขอใหม่นะเว้ยเอาแบบดีๆเลยไฟเราโคตรแข็งเลยเว้ย
รีบ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่
ผมรู้ผมรู้ว่าอยากเล่นเว้ยแต่คนที่ถือศพอ่ะแกนี่ใส่ตัวเองหน่อยถือศพ
เดียวนิดเดียว
เข้าไปเนี่ย
ขอนิดนึงคือคือเวลาลงอ่ะไอไอช็อตไอช็อตตรงเอเลี่ยนอ่ะตอนนั้นอ่ะที่ไปวิ่งไล่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะวิ่งไล่สองสามคนอ่ะอันนั้นอ่ะ
หลังหลังโรงพยาบาล
จริงๆไม่ควร
หลังโรงพยาบาลด้วยหลังโรงพยาบาลด้วย
ใช่หลายๆอย่าง
เป็นลุมตัวเดียวเยอะเกิน
เราต้อง reset นะพี่พวกเนี้ย
ใช่ใช่เราต้องเราต้อง
อย่าแยก
กันตลอดอ่ะ
สมมติเวลาเพื่อนลงใช่ป่ะมึงเห็นว่าแม่งอยู่แค่ตัวเดียวยังไงเพื่อนก็ไหวมึงก็ไปเลยมึงก็ออกให้เพื่อนเล่น
โอ้ยอีกอย่างหนึ่งมันอันนี้ด้วยเว้ยพี่รถรถมันเยอะมันรีง่ายไปใครก็รีได้เว้ยพี่
ใช่ใช่ใครๆก็รีได้เว้ย
ใช่ตรงรถมันเยอะเกินอ่ะ
มองรอบๆเว้ยอย่ามองอย่ามองแคบๆไปอย่ามองให้มันรอบๆตัวหน่อย
แต่มึงมึงฆ่าตรงนั้นไปหนึ่งคนแล้วคนในวงตายหมดมันก็ทำอะไรไม่ได้
เออไอตรงโรงพยาบาลนี่เห็นชัดเลยไปลุมกันไปลุมแค่ตัวสองตัวและโดนกลุ่มใหญ่โดน
อืมถูกต้อง
ไม่เป็นไร reset ตัวเองคืนนี้ไปพักผ่อน
เวลากรุ๊ปก็คือกรุ๊ปกันเลยนะไม่ต้องแบบแยก
คืนนี้ก็ไปพักผ่อน reset ตัวเองซะ
บัตรใครเบิกหน้าเวทีเลย
รีเอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่เราไม่แพ้หรอกไอสัตว์ไม่งอมด้วย
ไม่มีโทรศัพท์กูซื้อโทรศัพท์ใครดี
นี่ timing เฉย
พี่ซีครับ
โอ้เสียงไอ้เหี้ยเสียงเขาดิมี
เหลือกี่นาทีไม่พูดครับพูดไม่ได้ครับ
เออพี่เป๊ป
ตอนนี้เหลือ
เนี่ยเขาบ้าจริง
มีเสียงเท่าไหร่กูตะโกนให้หมดอ่ะ
เป๊ปตัวบ้าผู้หญิงเลยมึงอย่าบอกเขาไอ้เจ๊จุกอีกคนนึงโอเคมันไม่อยู่ถ้ามันอยู่มันอะไร
ใครมีข้าวเหลือชิ้นหนึ่งป่ะขอหน่อยดิ
ทีซีทีซีเลรอนไม่มี
เอ้น่าจะมีคนขายลองถามดู
ไม่ออกในเมืองก็โชคดีอะ
อืมออกนี่แบบถ้าออกตู้ตรงนอกเมืองนี่เหี้ยอยู่
ให้ออกไปเจอหน้ามันมันก็โชคดีคนนึงนะ
เออแบบมันยืนดักอยู่อะตอนนั้นกูเคยดักแก๊งไหนวะซิกซิกอะโผล่มาตรงหน้าเลยแบบยิ้มเลยอะตอนนั้นอะ
ร่อน
ไม่พี่
ถีบอะต้องรอคนไปยืน
เข้าใจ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 พลาดเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทำไม่ได้
โทรศัพท์อย่าลืมซื้อโทรศัพท์นะเพื่อนตอนออกตู้ต้องใช้นะ
ปรับเอา
ดูตัวเองด้วยดูตัวเองด้วย
แล้วพี่ผมครับพี่
แสดงว่ามีมีคน
สู้ๆนะคะ
อันนี้เคสนานยังอะ
กูว่าเคสใหม่เนี่ยน่าจะน่าจะน่าจะมีเคส
มันน่าจะดักอะมันน่าจะดักอะ
น่าจะดักมันน่าจะดักมันน่าจะเอาแต้มไหลแต่มันได้มันได้ไม่หมดนี่หรอก
ต้องมาช่วย ปล่อยเลยไม่ต้องช่วยหรอก
ใช่มันได้ไม่หมดนี่อย่างน้อยๆก็สองสามเคส
ไม่เป็นไรร่อนพรุ่งนี้อุ้มใหม่
อย่าลืมลากของเข้าช่องด้วย
พี่เพิร์ดผมจะบอกอะไรฮะพี่สองตีสองแปดตอนมันเออตอนตีสองแปดทีใช่ป่ะ
อ่ะ
ผมมีลางสังหรณ์ว่าแม่งแม่งแม่งว่ะไม่รู้นะไม่ไม่ไม่ใช่จะว่านะแต่กูมันตามผมแบบ คือพ้นสายตาไปแล้วมองมองมองหลังอะแม่งเห็นก้อนดำๆแม่งตามมาตลอดอะแม่งเลี้ยวดักหน้าผมตลอด
รู้อยู่แล้วเว้ย
เยอะมันกินผักบุ้งเยอะ
มึงมึงรู้อยู่แล้วเว้ยของเนี่ยมึงก็รู้อยู่
อันเราเราควรชินกับเรื่องแบบนี้แล้ว
ผมไม่ได้จะว่านะแต่แบบมัน
โอ้โห
เราชินได้แล้วเราชินได้แล้วเราเล่นมากี่ปีแล้วเราชินได้แล้วเรื่องแบบนี้
มึงมึงรู้อยู่แล้วเว้ยอันเนี้ย
ใช่ใช่เรา
เราเจอมาตั้งเท่าไหร่แล้ว
พอเปลี่ยนลายเท่านั้นแหละพอกูเปลี่ยนลายแม่งก็ยังตามกูมาเจออีก
ชินได้แล้วชินได้แล้วเรื่องแบบนี้ชินได้แล้วชิวชิว
มาเขาอาจจะได้เคสดีหรือเปล่า
เออเรากิน
ห่างห่างแบบห่างแบบยี่สิบสามสิบตึกอ่ะ
กิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชินได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้เว้ยน้อง
ใช่ใช่ใช่ชินได้แล้วชินได้แล้ว
อืมชินอย่างเดียวอะตอนนี้
เขากดตอนเรานิ่งไง
เสียงไม่ต้อง
ไม่เคยนิ่งไอ้เหี้ยเทสลากูไม่เคยน้ำมันหมด
ผมไม่เคยนิ่งเลยไม่เคยจอดเลย
เดี๋ยวผมใกล้ปิดละ
แต่ชินได้แล้วแต่ชินแล้วไม่เป็นไร
เราลองมาล่ะพรุ่งพรุ่งนี้ปิดโกทุกคนอ่ะปิดโกแล้ว
ไม่เป็นไร
ปิดละ ปิดเสียงละ ตอนนี้น่าจะอยู่แถวมหาสมุทรแปซิฟิกตอนนี้ใกล้ๆหอไอเฟลอ่ะตอนนี้อ่ะ โอ้ย ตอนนี้น่าจะอยู่หอไอเฟลละ โดนดักแน่เลยกู ตรงนู้นใครนะ โอ้โห โอ้ยยังไงก็หากูไม่เจอเว้ยตรงเนี้ย นี่ก็หากูไม่เจอตรงเนี้ย หาเถอะ ไหนดูหน่อย เล่นอาร์คดีกว่ามั้ง ผมอยู่เอ้ย มันต้องรอกี่นาทีวะ ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ตอนนี้กี่นาทีแล้ววะ